สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับแล้วก็แนวทางเลขเด็ด มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยนะคะ แนวทางเลขดับก็จะมีที่ เอฟ ซี ถามหามา ดับล่างของอาจารย์ธนากรนะคะ แล้วก็มีดับป้าแมวด้วยนะคะแล้วก็มีของอาจารย์ประโชติทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของหวยคนอ้อมน้อยนะคะ เด่น @ปกเขียวสั่งมาบนมาล่างเลยนะคะ ฝันเป็นจริง แล้วก็ยังมีของเทพบันลือสูตรขั้นเทพเด่นล่างด้วย อันนี้ข้อมูลชุดของแท้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับสิบดอกแก้วกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมา สลากออกสอง สามห้านะคะ ก็หลักสิบเป็นเลขสามก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของเขาให้เลขหก ต่อมาค่ะ ดับสิบรักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบรักแรกพบให้เลขห้า ต่อมาค่ะ ดับดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลขห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของป้าแมวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักของอาจารย์ประโชติแนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ประโชติด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบล่างของแอดปุ้ย แนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ให้เลขแปดมา อันนี้สำหรับสูตรแรกก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของเขาให้เลขสอง สถิติก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูล ดับสิบล่างแนวทางงวดที่แล้ว ให้เลขสองกับเลขสามมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของเขาให้เลขห้ากับเลขหกค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดปุ้ยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับขาดล่างของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของเขาให้เลขห้า อันนี้คือดับล่างทุกหลักเลย แอดก็ขอบคุณของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของอาจารย์ธนากร อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ เจาะเลขดับล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ตามหาอยู่เนาะ แอดก็นำมาแบ่งปันและอย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ดับล่าง สามสิบ ชุดของอาจารย์ธนากร แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของเลขลับเฉพาะวงใน อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลขล่างคือ แปดสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลสองตัวพิกัดบนล่าง จะให้ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสาม แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบ ก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ แอดก็ขอบคุณของเลขลับเฉพาะวงในด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด ตัวกันนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์หก แปดศูนย์ แล้วก็ แปดหก นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลของแท้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวข้อมูลชุดอื่นถ้าอาจารย์เทพบันลือทยอยปล่อยแอดจะรีบนำมาแบ่งปันให้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ยังไงแนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เรามาดูเลขเด่นกันก่อน ชุดแรกของเขาจะให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง อีกหนึ่งชุดให้เลขหกกับเลขเจ็ด ระวังเลขเบิ้ลก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หก แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะคะ ส่วนเลขตารางของเขาจะให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขหกนะคะ แอดก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของบ้านไผ่เมืองพล อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปเลขบนตัวกลับนะคะ สามห้าห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ตัวเจาะของเขาจะให้ หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ ก็เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ แอดก็ขอบคุณของบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของหวยคนอ้อมน้อย แนวทางงวดนี้ค่ะ สองตัวพิกัดบนล่างจะให้ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่นะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากหวยคนอ้อมน้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของฝันเป็นจริง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขสามตัวของเขาจะให้ เจ็ดสองห้า สองตัวก็จะมี เจ็ดสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ สองห้า นะคะ แอดก็ขอบคุณของฝันเป็นจริงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ นะคะ จะเป็นของเด่นสอนอบนของแอดปกเขียวสั่งมาบนนะคะ ก็ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบยังไง ก็อย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นสอนอล่างนะคะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เช่นเดียวกัน ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดปกเขียวด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดหามาแบ่งปันให้เนาะ เอฟ จี ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติม ก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะรีบนำมาแบ่งปันให้ ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ